สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาแกงขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กที่แม่ผึ้งไปเก็บเมื่อวันนั้นนะคะ ตามในคลิปเลยเนาะ แม่ผึ้งเก็บมาแล้วก็เด็ดใบใส่ถุงเอาไว้นะคะ ห้อยเอาไว้นานหลายวันเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้แกง ยังไม่มีเวลาแกงเนาะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็พร้อมที่จะแกงขี้เหล็กให้เพื่อนๆได้รับประทานกันแล้วค่ะ นี่เลยนะคะแม่ผึ้งก็รูดใบใส่ถุงเอาไว้นะคะ แล้วก็นำมาต้มก่อนจ้า ต้มให้เดือดนะคะ เพราะว่าขี้เหล็กเขาจะมีรสชาติขมมากนะคะ น้องแมวนับตังกับพี่โคก็มานอนเฝ้าแม่ผึ้งต้มขี้เหล็กด้วย ดูแมวก็มาเขาก็มานอนเฝ้าแม่ผึ้งเลยนะคะ น้องแมวนับตังจ้าน่ารักมาก น้องแมวเสียนรู้ด้วยนะคะ แม่ผึ้งก็มาดูขี้เหล็กก่อนจ้าขี้เหล็กก็ต้มไปเปลี่ยนน้ำ2 ครั้งแล้วนะคะ ก็คิดว่าได้ที่แล้วจ้ะเดี๋ยวเราก็จะนำขี้เหล็กนะคะ ไปเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะเพื่อนๆขี้เหล็กได้ที่แล้วจ้ะเปื่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าความขมเขาจะลดลงเยอะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยจ้าแม่ผึ้งก็จะนำขี้เหล็กมาล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ขยำขยำนะ แต่แม่ผึ้งไม่ได้ตำให้ละเอียดนะคะ ก็แบบนี้เลยแม่ผึ้งก็จะแกงทั้งแบบนี้เลย แล้วก็มาตำพริกแกงกันก่อนจ้าก็จะมีแค่ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดสีแดงนะคะ ใครจะใส่พริกแห้งก็ได้เนาะแต่แม่ผึ้งก็ใส่เป็นพริกสดสีแดงจ้ะตำตะไคร้ไปก่อนเลยค่ะตำด้วยพริกแดงจ้าแล้วก็หอมแดงจ้าตำให้ละเอียดเนาะแม่ผึ้งจะมาแนะนำหมูทับนะคะ นี่ก็คือหมูทับนะคะ คือจะเป็นเหมือนกากหมูนั่นแหละนะคะ ที่แม่ค้าเขาจะนำไขมันหมูนะคะ ไปเจียวนะคะ เอาน้ำมันไปขาย แล้วก็จะเป็นเศษกากหมูแล้วเขาก็นำมาบีบรีดน้ำมันออก ก็จะเป็นหมูทับเป็นแบบแผ่นแบบนี้ก็จะไขมันน้อยลงนะคะ แล้วก็จะมีขี้เหล็กที่เราต้มแล้วนะคะ มีพริกแกงมีน้ำยานางจ้ะแล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีรสดีผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะ นี่ก็คือหมูทับนะคะ ที่แม่ผึ้งนำมาเกะเป็นชิ้นๆเนาะไม่ได้ใส่ทั้งแผ่นนะใส่แค่บางส่วนนิดหน่อยจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่น้ำยานางนะคะ ซื้อน้ำยานางมา1ขวด10 บาทนะคะ แต่แม่ผึ้งก็จะแยกใส่ไปก่อน ถ้าน้ำไม่พอค่อยเติมเนาะตามด้วยพริกแกงจ้า แล้วก็ตามด้วยหมูทับไปเลยนะคะ หมูทับเขาก็จะคล้ายๆกากหมูนะคะเขาก็จะไม่ค่อยกรอบเท่ากากหมูเนาะก็จะออกเหนียวนิดนึงนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่ต้มลงไปก่อนเลยจ้ะแล้วก็ให้เดือดก็จะใส่มะเขือคืนไปด้วยค่ะแม่ผึ้งไม่มีมะเขือพวงเนาะแล้วก็ตามด้วยขี้เหล็กที่เราต้มนะคะ ลงไปเลยจ้า หมูทับเขาก็เวลาเราถูกน้ำร้อนต้มไปเขาก็จะออกเป็นฟูๆนิดนึงเนาะเขาจะออกเป็นสีขาวๆนะคะแม่ผึ้งก็เติมน้ำยะนางลงไปนิดนึงค่ะ น้ำน้อยเนาะเติมไปหมดขวดเลยจ้ะปรุงรสด้วยผงชูรสรสดีนะคะ น้ำปลาร้าจ้า แล้วก็น้ำปลา แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆก็อร่อยแล้วนะคะปรุงรสให้ถูกปากถูกใจเลยค่ะแม่ผึ้งก็ชิมดูแล้วว่าโอเคนัวพอดีแซ่บจ้า สุดท้ายนะคะแม่ผึ้งก็จะใส่ใบแมงลักลงไปจ้าแล้วก็ต้นหอมนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นผักชีลาวไปด้วยก็ได้แต่แม่ผึ้งไม่มีเนาะก็ตอนนี้ผักก็หมดสวนแล้วจ้าผักชีลาวก็หมดแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วจ้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูทับจ้าแซ่บๆจ้าเพื่อนๆจ้า รสชาติก็โอเคเลยค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เนาะตักใส่ถ้วยใส่ชามกันเลยมาค่ะ มาชิมด้วยกันจ้ะหมูทับเขาก็จะเป็นเศษไขมันหมูที่เขาเอานำมาเจียวเนาะก็คล้ายๆเนื้อกากหมูนั่นแหละ แล้วก็จะมีเนื้อหมูด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องสาวสานะคะน้องสาที่ให้หมูทับแม่ผึ้งมาเนาะแบ่งปันแม่ผึ้งตลอดเลยนะคะ ก็ฝากมาเรื่อยๆเนาะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กใส่หมูทับจ้า แกงแบบอีสานนะคะ ใส่น้ำยานางไม่ได้ใส่กะทินะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันจ้าอร่อยมากค่ะ เมนูนี้ถูกปากถูกใจแม่ผึ้งนะ เพื่อนๆลองแกงดูนะคะ ถ้าใครไม่เคยแกงนะคะ อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย